นานมาแล้วมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ชายป่า สามีภรรยาคู่นี้รักใคร่ซึ่งกันและกันมาโดยดีตลอด จนมีลูกสาวอายุได้10 ปี ครอบครัวนี้ทุกคนมีความขยันขันแข็ง ประหยัดอดออม ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายดี พวกเขามีที่นาแปลงหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับหลุมฝังศพโบราณของนางปีศาจร้ายที่เคยก่อกรรมทำเข็ญมามาก วันหนึ่ง ขณะที่สองสามีภรรยาไปถางหญ้าที่นา ผู้เป็นภรรยาก็ได้เดินเข้าไปในอาณาเขตของหลุมศพ ที่ได้ทำการร่ายมนต์กำกับไว้ ทำให้มนต์นั้นเสื่อมลง เมื่อเป็นเช่นนั้น นางปีศาจก็ได้โอกาสที่จะออกมาอาละวาดอีกครั้ง นางปีศาจนี้เห็นครอบครัวของสามีภรรยา มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างมีความสุข ก็เกิดความอิจฉาริษยาเป็นอย่างมาก และเกิดความคิดอยากจะทำลายครอบครัวนี้ให้แตกแยกไป คืนวันหนึ่ง นางปีศาจถือโอกาสตอนที่สามีภรรยาคู่นี้กำลังหลับสนิท นางแอบย่องเข้าไปในเล้าไก่ของบ้านนี้ แล้วขโมยไข่ไก่ในรังกินทั้งหมด แล้วก็ได้ทิ้งเปลือกไข่ไว้ ไม่เพียงเท่านั้น นางแอบย่องมุดมุ้งของสามีภรรยา เข้าไปเอาไข่แดงป้ายที่ปาก มือ ศีรษะ หมอนของผู้เป็นภรรยา แล้วก็แอบย่องกลับเข้าไปในป่า พอรุ่งขึ้น สามีตื่นมาเห็นที่ปาก ศีรษะ หมอน มือของภรรยา มีไข่แดงติดเหนียวเหนอะหนะ ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง ก็ตกใจ จึงรีบปลุกให้ภรรยาลุกขึ้น แล้วถามถึงที่มาของไข่นี้ ส่วนนางเองก็งุนงงเป็นอย่างมาก และก็ไม่สามารถตอบสามีได้ และสิ่งนี้เองทำให้ผู้เป็นสามี เกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก จึงได้ไปดูที่เล้าไก่ ก็เห็นรังไก่ที่เหลือแต่เปลือกไข่ แล้วก็เอะใจว่าภรรยาของตนเป็นคนที่กินไข่พวกนี้จริงๆหรือ เมื่อดูเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่หยิบจอบเสียมไปยังที่นาทันที ฝ่ายภรรยาเองเมื่อล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้ว ก็พยายามนึกหาคำตอบ และก็รู้สึกไม่ดีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อสามีไปถึงที่นา นางปีศาจก็ได้โอกาส นางแปลงกายเป็นสาวสวยนุ่งน้อยห่มน้อย เดินมาทักทายชายผู้นั้น เมื่อผู้เป็นสามีเห็นก็ทักทายตามอัธยาศัย น้องหญิง เจ้าเดินมาทำอะไรแถวนี้ เจ้าเป็นคนต่างถิ่นหรือเปล่า ข้าไม่เคยเห็นเจ้าเลย ข้าอยู่แถวนี้มาตลอด ท่านเพิ่งได้พบข้ามากกว่า แล้วบ้านเจ้าอยู่ไหน อยู่แถวนี้แหละจ้า วันนี้ท่านมาคนเดียวหรือ ใช่ วันนี้ข้ามาคนเดียว เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าเคยมากับคนอื่นด้วย ก็ข้าบอกท่านแล้ว ข้าอยู่แถวนี้ ก็รู้ก็เห็นเป็นธรรมดา ที่นาข้าอยู่ตรงนี้ข้ามาเป็นประจำ หากเจ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้ ขอบใจท่านมาก ข้าคงได้ขอความช่วยเหลือท่านแน่ๆ เพราะข้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ตายจากไปหมดแล้ว ได้สิ ไม่มีปัญหา ว่าแล้วชายผู้เป็นสามีก็ทำการถางหญ้าต่อไป นางปีศาจเมื่อได้เริ่มแผนการแล้ว ก็คิดแผนการต่อในใจ พอตกกลางคืน เมื่อสองสามีภรรยาเข้านอนแล้ว นางปีศาจก็เข้าไปยังเล้าไก่อีกครั้ง แล้วจับแม่ไก่กัดฉีกกินสดๆ นางได้เอาเลือดไก่ไปป้ายที่ปากและตามตัวของผู้เป็นภรรยา และได้นำขนไก่รวมทั้งชิ้นส่วนของไก่ไปโปรยไว้ตามของใช้ส่วนตัวของนางผู้เป็นภรรยา พอรุ่งเช้า สามีตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะได้เห็นเลือดที่ปากและตามตัวของภรรยาส่งกลิ่นเหม็นคาวไปทั่ว เขารีบปลุกภรรยาให้ลุกขึ้น และรีบวิ่งไปที่เล้าไก่ ซึ่งก็ได้เห็นภาพอันสยดสยอง เพราะขนไก่และซากไก่เลือดไก่กระเด็นไปทั่ว เมื่อเดินไปรอบบริเวณ ก็พบว่าขนไก่และชิ้นส่วนก็มีอยู่ที่กระบุงตะกร้าที่ภรรยาใช้เป็นประจำ เขาจึงได้ถามภรรยาว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ฝ่ายภรรยาก็ร้องไห้พลางตอบสามีไปว่านางไม่รู้เห็นอะไรเลยทำให้สามีรู้สึกโกรธมาก เพราะหาสาเหตุไม่ได้ จึงได้ออกไปปรึกษากับหมอผีประจำหมู่บ้าน ฝ่ายหมอผีเชื่อว่าเป็นไปได้ที่นางจะโดนผีดิบเข้าสิง ซึ่งก็ทำให้นางทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว หมอผีจึงแนะนำให้นำนางไปขังไว้ ขณะที่คนของหมอผีกำลังจะไปจับตัวนาง ฝ่ายภรรยาก็รู้ว่าตนจะต้องเจอกับอะไร นางจึงรีบหนีขึ้นไปบนภูเขาเพื่อซ่อนตัว เมื่อสามีและหมอผีมาถึงบ้านก็ไม่พบตัวนาง ก็คิดไปว่านางคงไหวตัวทัน จึงได้ทำพิธีปัดเป่าตามความเชื่อ ฝ่ายลูกสาววัย10 ขวบซึ่งไม่รู้เรื่องราวอะไร ก็ได้แต่ร้องไห้หาแม่ ผู้เป็นพ่อก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ได้แต่อยู่อย่างหวาดหวั่นใจ ฝ่ายนางปีศาจเห็นดังนั้นก็เที่ยวมาทักทาย พูดจาแซงด้วยท่าทีเป็นห่วงอยู่ทุกวัน จนเวลาผ่านไปหลายเดือน เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติสุข ฝ่ายสามี เมื่อนางปีศาจเที่ยวมาหาทุกวัน ก็เริ่มมีใจให้นาง จึงคิดจะพานางมาอยู่ด้วยกัน เพราะนางก็อยู่บนป่าเขาเพียงลำพัง จึงได้บอกกับลูกสาวว่า ลูกเอ๋ย แม่เจ้าไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร นี่ก็หลายเดือนแล้ว พ่อจะให้พี่สาวคนนี้มาอยู่เป็นเพื่อนเจ้า คอยทำอาหารดูแลบ้านช่วยเจ้าแล้วกัน ฝ่ายลูกสาวก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะยังเล็ก และในใจก็คิดถึงแต่แม่ที่จากไป พออยู่ด้วยกันได้ไม่นาน นางปีศาจก็เริ่มสร้างความลำบากใจให้แก่ผู้เป็นลูกสาว เมื่อผู้เป็นสามีไม่อยู่ออกไปทำไร่ทำนา นางก็ได้ใช้ให้เด็กน้อยทำทุกอย่าง เช้าตำข้าว บ่ายไปเลี้ยงวัวบนภูเขา เย็นกลับมาให้ไปตักน้ำ จนเด็กหญิงผู้เป็นลูกสาวรู้สึกไม่ชอบใจในตัวนาง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นอนร้องไห้คิดถึงแม่ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลูกสาวออกมาล้างหน้าที่ชานบ้าน ก็มองเห็นแม่นกเขาตัวหนึ่งจับอยู่บนหลังคาบ้าน แม่นกมองมายังหนูน้อยด้วยท่าทางเศร้าสร้อย พร้อมกับร้องทัก แล้วก็ได้บินมาอยู่ใกล้ๆเด็กน้อย พยายามตีปีกเหมือนอยากจะบอกอะไร เจ้านกน้อยเจ้ามาจากไหน มานี่สิ ฉันจะหาเมล็ดข้าวให้เจ้ากิน และเสียงร้องของแม่นกเขาก็ได้ยินไปถึงหูของนางปีศาจ นางรู้ว่านกเขาตัวนี้ก็คือแม่ของเด็กหญิงนี้แปลงกายมา นางแม่นกเขา ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใคร มาก็ดีแล้ว ข้าจะได้จัดการ นางปีศาจคิดอุบายขึ้นได้อย่างหนึ่ง แกล้งทำเป็นล้มเจ็บ พอสามีเห็นนางเกิดเจ็บป่วยก็รู้สึกร้อนใจมาก เจ้าเป็นอะไรไปหรือ นางปีศาจพูดว่า พี่จ๋า ข้ารู้สึกว่าผีบนภูเขา มันแปลงกายมาเป็นนกเขาตัวหนึ่ง แล้วมันมาบินร้องอยู่บนหลังคาบ้านเรา ถ้าพี่ไม่ยิงให้มันตาย มันก็คงจะมาเอาชีวิตฉันใน 2-3 วันนี้แน่ๆ วันรุ่งขึ้น ลูกสาวมายืนมองหาแม่นกเขาอีก เพราะหนูน้อยรู้สึกผูกพันกับเจ้านกตัวนี้ตั้งแต่แรกพบ เมื่อนางได้ยินเสียงลูกสาวร้องเรียกหา ก็จะบินมาหาลูกสาวทันที วันนี้ก็เหมือนวันก่อน นางบินมาขันอยู่บนหลังคาบ้าน พอพ่อของเด็กน้อยได้ยินเสียงนกเขาขัน ก็รีบขึ้นหน้าไม้ เล็งยิงนกเขาจนได้รับบาดเจ็บหนัก นางนกเขารีบบินกลับไปอย่างทุลักทุเล พอกลับไปถึงรัง ผู้วิเศษก็รีบเอามือมารองรับ แล้วแม่นกเขาก็กลับกลายร่างเป็นมนุษย์ดังเดิม แต่ก็ยังได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง นางปีศาจนี้มันร้ายจริงๆ คงต้องใช้วิธีอื่นเสียแล้ว ไม่อย่างนั้นทั้งลูกและผัวเจ้าจะเดือดร้อนหนัก ท่านผู้วิเศษ ทำไมนางถึงต้องทำร้ายครอบครัวฉันด้วย เจ้าไปพักผ่อนก่อนเถิด แล้วก็เอายานี่ไปกินซะ เมื่อนางปีศาจเห็นนกเขาถูกยิงก็คิดว่ามันคงจะตายเสียแล้ว ก็ทำทีหายจากเจ็บไข้ทันที เพื่อทำให้สามีคิดว่านางพูดถูกต้อง ในวันรุ่งขึ้น เด็กหญิงก็ไม่ได้เห็นนกเขาที่น่ารักตัวนั้นอีก หลายวันต่อมา เด็กหญิงไปเลี้ยงวัวคนเดียวที่ข้างทะเลสาบบนภูเขา ขณะที่นั่งพักอยู่ริมทะเลสาบนั้น ก็ได้มองเห็นฝูงลูกปลาว่ายเล่นกันอยู่รอบตัวแม่ปลาเป็นแถวๆ ทำให้หวนคิดถึงแม่ตัวเองที่หายจากไป ทำให้เศร้าโศกเสียใจมาก จึงกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แล้วก็ได้ร้องไห้โฮออกมา ขณะที่กำลังร้องไห้อยู่นั้น พื้นน้ำก็ไหวยวบยาบขึ้น แล้วก็มีปลาในทองตัวหนึ่งว่ายมาจากทะเลสาบ ตรงดิ่งมาหาหนูน้อย พร้อมพูดด้วยความระทมขมขื่นใจว่า ลูกรัก เจ้าช่างน่าสงสารเหลือเกิน พ่อของเจ้าก็ถูกปีศาจบังตาจนคลั่งไคล้ไหลหลง ลืมเราสองคนแม่ลูกหมดสิ้นแล้ว เวลาเจ้าคิดถึงแม่ ก็จงมาที่ริมทะเลสาบนี้ และจงมาคนเดียว แม่จะมารอเจ้าอยู่ที่นี่ทุกเวลา เมื่อเด็กหญิงรู้ว่าแม่ของตนกลายเป็นปลาในทองอยู่ในทะเลสาบ ก็รู้สึกทั้งดีใจและเศร้าใจไปพร้อมกัน วันรุ่งขึ้น ฟ้ายังไม่สว่างดี เด็กน้อยก็ลุกขึ้นนึ่งข้าวเหนียว และแอบห่อใส่ย่ามห่อหนึ่ง พอท้องฟ้าเริ่มจะสว่าง นางก็ไล่วัวไปที่ข้างทะเลสาบ แล้วเอาข้าวไปโรยให้แม่กิน เด็กน้อยทำเช่นนี้อยู่นาน จนนางปีศาจก็เริ่มสงสัยขึ้นในใจ แล้วนางก็ได้คิดอุบายร้ายกาจขึ้นเงียบๆอีกครั้ง เช้าอีกวัน เด็กหญิงก็ไสวัวขึ้นไปเลี้ยงบนภูเขาตามปกติ นางปีศาจก็ได้แอบตามไปที่ทะเลสาบ เมื่อนางปีศาจรู้ว่าแม่ของเด็กหญิงแปลงร่างมาเป็นปลาใน ก็เข้าทางแผนการนางพอดี พอตกดึกวันนั้น นางปีศาจเห็นว่าเด็กน้อยหลับแล้ว ก็แสร้งทำเป็นป่วยขึ้น เมื่อสามีเห็นดังนั้นก็ถามด้วยความร้อนรนใจว่า เจ้าเจ็บป่วยเป็นอะไรหรือ นางพูดเบาๆว่า น้องฝันว่า ผีปีศาจที่เป็นปลาในทองในทะเลสาบบนภูเขา มันจะมาเอาชีวิตน้อง น้องต้องตายแน่ๆพี่จ๋า สามีก็ปลอบโยนเอาใจนางว่า ขอแต่ให้เจ้าหายเจ็บจากไข้ เรื่องอะไรพี่ก็สามารถทำให้ได้ทั้งนั้น น้องเอ๋ย เจ้าจงวางใจเถอะ พรุ่งนี้พอตะวันขึ้น พี่ก็จะไปจัดการเจ้าปลาผีนั่น คืนนี้ขอให้เจ้านอนหลับฝันดีเถิด นางปีศาจได้ฟังแล้วก็ดีใจอยู่เงียบๆ การพูดคุยระหว่างพ่อกับนางปีศาจ เด็กหญิงได้ยินโดยตลอด เพราะนางยังไม่ได้หลับ นางรู้ว่าแม่เลี้ยงตั้งใจจะให้พ่อไปฆ่าแม่ จึงแอบออกจากบ้านแล้วรีบวิ่งไปที่ทะเลสาบ ขณะที่ลูกสาวหนีออกจากบ้าน นางปีศาจก็รู้และได้ดำเนินการตามแผน นางรีบบอกให้สามีตามลูกสาวไป ลูกสาวก็รีบวิ่งไปที่ทะเลสาบ แล้วนางก็บอกให้แม่ทราบด้วยใบหน้าที่นองด้วยน้ำตา แม่เห็นลูกสาวร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดร้าวใจก็พูดว่า ลูกเอ๋ย เจ้ามาอยู่กับแม่ที่นี่เถิด พูดไม่ทันขาดคำ สามีก็มาพบเข้าพอดี ลูกรัก ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ แล้วก็เหลือบไปเห็นปลาในทอง เจ้าปลาปีศาจ เจ้าจะเอาลูกข้าไปหรือ มานี่ซะดีๆ ข้าจะจัดการเจ้าเอง พอพูดจบ เขาก็ใช้ฉมวกขว้างไปยังที่ปลาในทันที โชคดีที่ฉมวกไปแทงเข้ากับพุ่มหญ้า นางปลาในรีบว่ายหนีออกไป พลางในใจก็ห่วงลูก ส่วนลูกน้อยก็ร้องไห้ พยายามจะห้ามพ่อไม่ให้ทำร้ายปลา นางปีศาจตามมาได้ทัน ก็พูดยุให้สามีจับปลาให้ได้ แม่ปลาในว่ายน้ำออกไปก็นึกอธิษฐานขอให้ท่านผู้วิเศษช่วยเหลือให้ได้ทันท่วงที นางว่ายไปยังกลางทะเลสาบเพื่อไม่ให้สามีตามมาทัน มันหายไปไหนแล้วล่ะ มันคงจะว่ายไปกลางทะเลสาบแล้วล่ะจ้ะพี่ ถ้าอย่างนั้นเราจะจัดการกับมันอย่างไรดี เมื่อเหตุการณ์เข้าทางนางปีศาจ นางก็แสร้งทำเป็นป่วยอีกครั้ง สามีก็คิดว่าผีร้ายจะเข้ามาทำร้ายนางอีก จึงถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย น้องหญิงเจ้าเป็นอะไรไป พี่จ๋า ผีตนนั้นมันเข้าสิงลูกพี่เสียแล้วล่ะ เจ้าเด็กน้อยผู้น่าสงสารเลยมาหาปลาในได้ถึงที่นี่ พี่ต้องจับเด็กคนนี้กดน้ำเพื่อให้ผีร้ายมันออกมา ไม่อย่างนั้นฉันและเด็กจะตายนะพี่ สามีเมื่อได้ฟังก็ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี จึงจับลูกสาวลากลงไปในน้ำทันที เมื่อกำลังจะนำลูกสาวกดลงน้ำ ท่านผู้วิเศษก็ปรากฏตัวขึ้นอยู่เหนือน้ำ หยุดก่อน เจ้ากำลังเสียสติแล้ว นั่นลูกสาวเจ้า ไม่ใช่ผีปีศาจตนไหน เมื่อผู้เป็นพ่อได้ยินดังนั้นจึงได้หยุดชะงัก นางปีศาจได้เห็นท่านผู้วิเศษก็ตกใจเป็นอย่างมาก ข้าคิดว่าคงจะไม่ต้องเจอกับเจ้าอีกแล้ว นางปีศาจ การที่ข้ากักขังเจ้าไว้นานแสนนานนี้ ไม่ได้ช่วยให้เจ้าคิดได้บ้างเลยหรือ เที่ยวสร้างเรื่องสร้างราวให้ผู้คนเดือดร้อน ดีละ คราวนี้ข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้าอีกแล้ว ว่าแล้วท่านผู้วิเศษก็เหาะไปหานางปีศาจ นางปีศาจรีบหาทางหนีทีไล่ แต่ก็ไม่รอดพ้น เพราะถูกคาถาล้อมมัดตัวไว้ แล้วนางก็กลายร่างจากสาวสวย กลายเป็นหญิงอัปลักษณ์น่าเกลียด กรีดร้องทุรนทุราย ผู้เป็นสามีเห็นดังนั้นก็ตกใจอย่างมาก รีบพาลูกขึ้นจากน้ำ แล้วไปแอบอยู่หลังต้นไม้ ท่านผู้วิเศษก็บริกรรมคาถา เผานางปีศาจจนมอดไหม้หายไป พร้อมกับแสงอาทิตย์ที่กำลังสว่างขึ้น เมื่อจัดการกับนางปีศาจได้แล้ว แม่ปลาในทองก็ว่ายเข้าฝั่ง แล้วก็กลายร่างคืนเป็นคน เด็กหญิงเห็นแม่ก็รีบโผล่เข้าไปกอดอย่างดีใจเป็นที่สุด ส่วนสามีก็ได้แต่ยืนร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา นี่ถ้าข้าไม่ดับพลังอำนาจของนางปีศาจนี้ไว้ นางก็คงเที่ยวไล่ทำร้ายคนได้เอง ผู้คนก็คงจะวุ่นวายมากกว่านี้ นางปีศาจนี้ก่อนเคยนางก็เป็นคนธรรมดา แต่มักจะชอบอิจฉาคนอื่นๆ จนสั่งสมกลายเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นใครได้ดีกว่า และนางก็เริ่มเข้าหาเวทมนต์คุณไสยเพื่อจะให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ จนสุดท้ายชีวิตนางจึงต้องกลายมาเป็นปีศาจ และท่านผู้วิเศษก็พาทั้งสามคนไปขุดเผาทำลายที่ฝังศพของนางจนหมดสิ้น เมื่อเรื่องราวจบลง ผู้เป็นสามีก็ได้เข้าไปขอขมาผู้เป็นภรรยาและลูกในความผิดพลาดของตน นางและลูกก็ได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน แต่ว่าในใจของสามีก็ยังคงรู้สึกผิด จึงได้ขอติดตามรับใช้ท่านผู้วิเศษ เพื่อตอบแทนท่านที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวไว้ แล้วทั้งสามก็มีชีวิตดำเนินต่อไปอย่างปกติสุข